ยูซานาแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในหลากหลายวงการ หากเราจะเลือกแบรนด์ในการทำธุรกิจนะคะ การได้รับการยอมรับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการเข้าร่วมธุรกิจของหุ้นส่วนเป็นอย่างมากเลยนะคะ และจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ในการแนะนำธุรกิจด้วย ซึ่งยูซานาได้รับการยอมรับในหลากหลายวงการ ส่งผลให้ง่ายต่อการแนะนำธุรกิจค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างวันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ วงการแรกคือวงการแพทย์เลยค่ะนะคะ วันนี้ยูซานานะคะ เป็นสารอาหารที่ถูกบันทึกอยู่ในคู่มือแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายฉบับเลยค่ะ ซึ่งคู่มือเหล่านี้ค่ะ คุณหมอจะใช้เป็น guideline หรือว่าเป็นแนวทางในการสั่งจ่ายยาให้กับผู้ป่วย แต่วันนี้ยูซานาไม่ใช่ยาถูกบันทึกอยู่ในคู่มือแพทย์เหล่านั้นนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นคู่มือแพทย์ พี ดี อาร์ ของอเมริกานะคะ คู่มือแพทย์ ซี พี เอส ของแคนาดานะคะ หรือว่ามิมในหลายประเทศเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มิมในออสเตรเลีย ซึ่งผลิตภัณฑ์ของยูซาน่ามากมายหลายรายการที่ถูกบันทึกอยู่ในคู่มือมิมของออสเตรเลียนะคะ นอกจากนี้ในประเทศอื่นๆ อย่างเช่นในฟิลิปปินส์ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าก็ได้รับการบันทึกในคู่มือแพทย์เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือคุณภาพของยูซานา แล้วก็อีกวงการหนึ่งค่ะ อันนี้ยูซานาได้ชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่นักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลกไว้วางใจมากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก นักกีฬามืออาชีพ นักกีฬาทีมชาติประเทศต่างๆนะคะ ต่างก็ไว้วางใจที่จะเลือกใช้แบรนด์ยูซานาในการดูแลสุขภาพของพวกเขาทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆว่าวันนี้ สถาบันฝึกนักกีฬาทีมชาติของจีนนะคะ ก็เป็น partner กับยูซานา เพราะนั้นนักกีฬาทีมชาติจีนก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของยูซานานะคะ นักกีฬาโอลิมปิกหลากหลายประเภททีเดียวนะคะ ที่เลือกใช้ยูซานานะคะ หรือว่านักมวยดังระดับโลกนะคะ ก็เลือกใช้ยูซานาเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติประเทศต่างๆ ต่างก็ไว้วางใจเลือกผลิตภัณฑ์ยูซานาในการดูแลสุขภาพของพวกเขานะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีวงการอื่นๆ อย่างเช่นเซเลบชื่อดังระดับโลกนะคะ นักฟิตเนสชื่อดังระดับโลกหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์อื่นๆอีกมากมายต่างก็ไว้วางใจในแบรนด์ยูซานาทั้งนั้นเลย ดังนั้นถ้าหากท่านเองกำลังมองหาธุรกิจอยู่นะคะว่าเลือกที่จะนำแบรนด์ไหนไปโปรโมทขอแนะนำยูซานาเลยนะคะ